หัวใจของคุณอาจอยู่ในอันตรายมากกว่าที่คุณคิด การอดนอนไม่ใช่แค่ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าแต่อาจนำไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้อย่างไม่คาดคิด แต่ทำไมการนอนหลับที่ไม่เพียงพอถึงขั้นนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญ และสิ่งที่คุณควรระวังมีอะไรบ้าง มาพบคำตอบกันเลย การอดนอนเป็นเวลานานอาจทำให้ร่างกายขาดการซ่อมแซมเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของหัวใจในระยะยาวนอกจากนี้ยังเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดหัวใจอุดตัน และการเต้นผิดจังหวะของหัวใจที่อาจนำไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตที่ไม่คาดคิด แต่ทำไมเราถึงควรให้ความสำคัญกับการนอนหลับการนอนหลับเป็นเวลา เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืนเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการฟื้นฟูพลังงานและซ่อมแซมเซลล์ในร่างกายโดยเฉพาะเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจการขาดการนอนหลับอาจทำให้เซลล์เหล่านี้สูญเสียความสามารถในการฟื้นตัวและเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าการอดนอนร่วมกับความเครียดจากงานหรือการออกกำลังกายที่หนักหน่วงอาจทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกตื่นตัวอยู่เสมอนำไปสู่ภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่อันตรายได้ง่ายและนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของเรามักมองข้าม สิ่งที่คุณควรระวัง หนึ่ง การนอนน้อยกว่า สี่ ชั่วโมงต่อคืนติดต่อกันเกิน สาม วัน สอง อดนอนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีการนอนชดเชย สาม การนอนน้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อวันเป็นระยะเวลานาน สี่ อดนอนร่วมกับความเครียดจากงานหรือการออกกำลังกายที่หนักหน่วง คำแนะนำสำหรับการปกป้องหัวใจ การอดนอนอย่างมีวินัย กำหนดเวลาทำงานและเวลานอนที่แน่นอน ไม่กินอาหารมื้อดึก เลือกอาหารว่างเบาๆเช่นธัญพืชไม่ขัดสีไข่นมหรือผลไม้ ไม่นั่งนาน ลุกขึ้นเดิน สิบ นาทีทุก สองถึงสาม ชั่วโมง เพิ่มการงีบหลับสั้นๆ งีบหลับ สิบถึงยี่สิบ นาทีในตอนกลางวัน กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ผักและผลไม้สีเข้มชาเขียวถั่ววอลนัท ออกกำลังกายปานกลาง ออกกำลังกายเบาๆหลังจากการนอนชดเชย ดื่มน้ำให้เพียงพอ ดื่มน้ำเปล่าชาจืดน้ำผึ้งน้ำพุทราหรือซุปถั่วเขียว คำเตือน หากหลังจากการอดนอนคุณรู้สึกอ่อนเพลียอย่างรุนแรง มีอาการเจ็บแน่นหน้าอกปวดร้าวไปที่ไหล่ซ้ายหรือกรามเหงื่อออกเย็นมือเท้าเย็นคลื่นไส้หายใจลำบากให้หยุดพักทันทีและโทรเรียกรถพยาบาล เพราะนี่อาจเป็นสัญญาณของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน คำถามที่ท้าทาย คุณคิดว่าการอดนอนของคุณเป็นเรื่องปกติหรือไม่ หรือคุณกำลังเสี่ยงต่อภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันโดยไม่ทราบ มาแบ่งปันความคิดเห็นกันเถอะ